ใส่เบอร์เกอร์ยังครับ
อ๋อยังครับไม่ต้อง อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับ ก็ต่อตอนนี้แล้วนะครับที่ซ่อมแอร์บ้านไดคินประมาณ หมื่นแปดพัน บี ที ยู หมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู นะครับ อ่ะกลางคืนนั้นก็ลืม test แรงอัดคอมนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำยาออกใหม่นะครับ อาร์ สามสิบสอง ออกนะครับ ออกทาง gate นี่นะครับ โอเคแล้วตัวนี้ก็เตรียม วาล์วบริการนะครับแล้วก็บาน flare เตรียม flare nut มาสองหุ่นนะครับ ถอดท่อสองหุ่นนี้ออกนะครับแล้วก็สี่หุ่นออกนะครับลอยเลยนะครับ อ่าแล้วก็เตรียมใส่นี่นะฮะตอนนี้จะมีน้ำยา อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ จะ test แรงแรงอัดคอมเพรสเซอร์นะครับก็เลยต้องต่อถอดโลเลยเพราะว่า กลัวมีปัญหา เอ่อที่คอยเย็นหรือเปล่านะครับ ท่อย้อนกลับไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ ช่างแมวก็สงสัยไปหมดเหมือนกัน แล้วก็ test แรงอัดก่อนกลัวแรงอัด เอ่อ เอาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนั้น มืดแล้วก็ลืมลืมลืม test ว่าเออ เราก็สามารถ test แรงอัดได้นะครับ โดยใส่ flare สองหุ่นแล้วก็ ตัววาล์วบริการตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงท่อออก เพราะว่ากลัวว่ามันมันตันในในใน คอยคอยเย็นนะครับคอยเย็น ในรังผึ้งคอยเย็น ฝักบัวตันอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ได้ได้แต่ test นะครับ ตอนก่อนก็ใส่ cat tube ไปแล้วไดเออร์ไปแล้วนะครับตรง ตรง เอ็กแฟน ตอนนี้ก็มีแรงอัดน้ำยา หรือว่ามันมันดันขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยดันไม่ไม่ได้นี่เพราะ เอ่อ คอมเพรสเซอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ มาดูแรงแรงอัด อ่ะใส่เกจ high นะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวปล่อยนี่ออกกัน มันจะมีน้ำยาค้างในระบบอยู่ ปล่อยน้ำยาออกให้หมดก่อนนะครับ ให้รันตัวเปล่านะครับ โอเคมาดูกัน ฟังเสียงให้เขาหมดดีๆกัน ตอนนี้ท่อโลออก ท่อแรงอัดสองหุ่นออก โอเคคราวนี้ปิดเกจไฮนะครับ ดูว่าแรงดันนี่เกินห้าร้อยไหม อ่ะหวานเจ้าของเปิดแอร์เลยครับ ครับ โอเค มาดูกันเพื่อความชัวร์นะครับจริงจะไปเบิกคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับ แต่ช่างแมวเปิดเลยครับ ก็เลยกลับมา test ดูอีกที กันเหนียว เดี๋ยววิเคราะห์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาใหม่ เอาชัวร์ๆดีกว่า ก็เลยกลับมาวันนี้อีกทีนะครับอีกวันหนึ่ง ถ้าชัวร์ค่อยวิ่งไปเบิกที่บริษัทนะครับ โทรไปเช็คแล้วเขาบอกว่ามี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 เหลืออยู่สามอัน ช่างจะจองไหมบอก <laughs> เดี๋ยวมา test ก่อนครับ เปิดแล้วรอรอบ รอหน่วงสามนาทีนะครับ รุ่นนี้รุ่นนี้ L นี่เขาจะเป็นย่อแล้วนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆจะมี แปลงใหญ่ๆนะครับ มีย่อเป็นเล็กๆแล้ว ตรง reactant ตัวใหญ่ๆจะหายไปนะครับ ที่เป็น L หนักๆนะครับ ที่ไว้บูตไฟนะครับ จะเป็น reactant ตัวเล็กๆแทนนะ ยังนะ ยังไม่ทำงานรอแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่เปิดแล้วนะครับพัดลมคอยเย็นทำงานนะ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับจับกระแสหน่อย โอเคคอมก็ยังไม่ทำงานรอแป๊บหนึ่ง ส่วนนี้สวิตช์ สวิตช์เขาจะไว้นี่นะฮะ อยู่ด้านในนะครับ ไฟสื่อสารก็กระพริบโอเค พัดลมเริ่มหมุนนะครับ คอมเพรสเซอร์เริ่ม จะทำงานนะครับ กระแสเริ่มขึ้นอ่ะ ปิดละ หนึ่งแอมป์สองแอมป์หนึ่งแอมป์อยู่ เราดูแรงอัดนะฮะจะขึ้นเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่สองแอมป์ แรงอัดอยู่ที่ สามสิบอยู่นะครับตอนนี้ วัดไฮนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วนะครับ ห้าสิบนะครับ กระแสอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าสิบอยู่นะครับ แรงดูดนี่ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยนะครับลอยอยู่ อยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบสองนะครับ ดันเรื่อยๆอยู่นะครับ กระแสตอนนี้ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แรงอัด ยังไม่ขึ้นนะรอรอบนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบ ต้องรอเขาสปีดเต็มที่นะครับแป๊บนึง แต่อยู่ที่สองแอมป์อยู่ สิบเจ็ดสิบยังไม่ถึงร้อยเลยนะครับ อ่าขึ้นร้อยแล้วจะขึ้นร้อยแล้วนะครับ กระแสอยู่ที่สองแอมป์ สองจุดเจ็ดอ่าอ่าจะปิดสามแอมป์ สามแอมป์แล้วครับ อืม ก็อยู่ที่ร้อยนะครับตอนนี้ ร้อยเองนะครับ หายร้อยนะครับ อืมฝั่งโลก็ดูด อ่าร้อยหน่อยๆแล้ว ดูมันดันขึ้นไปได้แค่ไหน ประมาณร้อยสิบแล้วครับ กระแสอยู่ที่สามแอมป์ อืม สามจุดสองศูนย์นะครับตอนนี้ ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ ร้อยห้าสิบ อ่าที่ร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ ดูซิได้เกินห้าห้าร้อยไหมนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่สามแอมป์ยี่สิบสี่นะครับ นี่ครับปัญหาที่ดูดน้ำยาไม่ขึ้นครับ ฝั่งนี้ดูดได้นะโล ปึ๊กปึ๊กเลย อยู่ที่สามแอมป์ ยี่สิบนะครับ ขึ้นสองร้อยแล้ว ขึ้นช้ามากนะครับ ช้าตามรอบนะ อ่าตอนนี้อยู่ที่สองร้อยอยู่นะครับ สามแอมป์ยี่สิบนะครับ ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ อ่ะ speed แล้วครับ น่าจะสูงสุดรอบของเขาแล้วครับ มีเสียงรอบจัดแล้วนะ รอบจัดแต่ว่าแอมป์ลงมาน้อยนะครับ ตามหลังต้องเพิ่มแอมป์นะ สองจุดสองสี่ อ่ะ อืมได้แค่สองร้อย ตอนนี้ มันขึ้นช้าไปนะครับตามหลักเฟิร์สเดียวก็ นี่แหละเกินห้าร้อย พี ไอ โอเค เอาอย่างนี้ก็สรุปได้เลยนะครับแรงอัดคอมเพรสเซอร์ไม่ถึงนะครับ โอเคพี่แรงอัดแรงอัดไม่ถึง ได้แค่ประมาณสองร้อยยี่สิบไอ้สองร้อยสิบ ไม่เกินสองร้อยสิบอะครับ แต่อยู่ที่สองแอมป์กว่า speed ไม่ขึ้นนะครับ รอบรอบจัดไม่ไม่ขึ้นไม่ได้ อยู่กับที่ครับดันไม่ขึ้นนะครับนี่แหละครับคืออาการเขา แล้วก็น้ำยาจะตีกลับนะครับ อยู่เท่านี้ตลอดเลยครับ ดันดันไม่นั่น ดันไม่สุดนะครับ แรงอัดไม่มีคอมไม่มีแรงอัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ก็สรุปว่าช่างแมววิเคราะห์ไม่ผิดนะครับ อ่าแรงอัดคอมไม่ไม่ได้นะครับคอมเพรสเซอร์เสีย แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อกี้ จากก่อนอันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> กลัวพลาดกลัวมีปัญหาตันที่คอยเย็นนะครับ อ่าถ้าอย่างนี้ชัวร์นะครับเนี่ย เนี่ยเพราะว่าวันนั้นก็ฟังเสียงแล้วมันดังแปลกๆนะครับ เหมือนลิ้นเขาแตกอยู่นะครับโอเครบกวนปิดเลยครับ ปิดรีโมทเลยครับ โอเคนะครับ อ่าปิดรีโมทแล้วก็ยังอยู่เท่านี้แหละครับ ไม่ไปไหนครับ โอเคสบายใจละ ช่างแมว
ไอ้ที่เราเอาเอาเอาตัวนั้นไปเช็คแล้วต้องรอเอากลับไหมครับ
ตัวไหนครับ
ที่ว่าช่างเอา
อ๋อเช็คแป๊บเดียวก็กลับเลยครับ
อ๋อ
เขา test ให้เลยครับ โอเคครับอ่ะยังไงติดตามตอนต่อไปครับยังไงก็ช่วยกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน อ่ะก็ลองดูนะครับอาการมันมีหลากหลายนะฮะแต่ไงก็ test ให้ชัวร์ นะช่างแมวก็ลอง ลองทุกอย่างเหมือนกันนะครับเพื่อ ไม่ให้พลาดนะครับเรื่องเรื่องไม่ใช่อะไรไม่ให้พลาด เพราะคอมเพรสเซอร์มันไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ ครับหลายตังค์นะครับหลายตังค์ เป็นคอมสามเฟสนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ดี ซี นะครับทีนี้